พลิกโผครับ Valve ยึดคะแนนปัดเศษครับ Fnatic เข้ารอบ TI แทนที่ Outsiders สวัสดีครับผม BCFX กับ TRUTH Weekly สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรมาอัปเดตไปดูกันเลยครับ นับว่าเป็นข่าวที่แบ่งแยก community Dota 2 ออกเป็น 2 ฝ่ายเลยก็ว่าได้ จากเดิมที่ Outsider หากนับคะแนนดิบรวมกันแล้ว จะมีแต้ม DPC เหนือกว่า Fnatic .05 แต้มนะครับผมและเป็นทีมเชิญเข้าสู่ TI เป็นทีมอันดับที่ 12 แต่กลายเป็นว่าครับ Valve จะยึดหลักของการนับคะแนนส่วนตัวของเขาเอง นั่นก็คือการไม่นับเศษนั่นเองทำให้คะแนนเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับตามระบบของ Valve Fnatic มีแต้มเหนือกว่า Outsider 1 แต้มครับเรียกว่าทำให้แฟนๆของ Outsiders นะครับก็ออกมาผลกันนะครับผมว่า อุตส่าห์หวังว่าจะได้เข้า TI แต่กลายเป็นว่า Valve ยึดหลักของตัวเองแล้วก็ทำให้แฟนๆ Fnatic ดีใจแทนครับว่าพวกเขาได้ไป TI แทนที่ของ Outsiders อันนี้จริงแล้วนะครับผมการนับคะแนนแบบนี้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมถ้าอ้างอิงกรณีของปีที่แล้ว QC นะครับผมถ้านับคะแนนจริงๆ เขาจะได้ 676 แต้ม แต่ Valve ขึ้น 674 แต้มเพราะว่าไม่นับเศษนั่นเอง ก็กลายเป็นข่าวดีของแฟนๆ Dota 2 ใน Southeast Asia แล้วก็ในไทยด้วยนะครับผมเพราะว่า Fnatic เนี่ยก็มีผู้เล่นไทยอย่างแจ๊บนะครับผมที่เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมนั่นเองเนี่ยก็รอติดตามแจ๊บและทีม Fnatic ในเส้นทางของ TI ปีนี้ได้เลยครับ ส่วน Outsider นะครับก็ต้องไป qualify กันอีกทีหนึ่งคัดครบแล้ว 16 สุดยอดทีม Valorant นะครับผมเข้าสู่สนามชิงแชมป์ VCT Champion ที่ตุรกีครับ หลังจากการแข่งขัน LCQ หรือ Last Chance Qualifier รอบสุดท้ายจบลงไปทำให้เราทราบแล้วนะครับผมว่าจะมีทีมไหนที่เข้าสู่สนามรอบแชมเปี้ยนกันบ้าง รายชื่อมีดังต่อไปนี้ครับ โดยการแข่งขันนะครับผมจะเริ่มวันที่ 31 เป็นต้นไปนะครับ และคู่เปิดสนามก็จะเป็น APAC นะครับผมไปเจอกับจีนอย่าง Paper Rex และ Edward Gaming ครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูตารางการแข่งขันได้เต็มๆที่เว็บไซต์ valorantesports.com ครับ ก็รอเชียร์ทีมไทยนะครับเซอร์เซียแล้วก็ทีมจาก APAC บ้านเรากันได้เลย 31 เป็นต้นไปครับ หลังจากลง PC มาไม่ทันไรครับผมก็มี modder ออกมาทำ mod ของเกมเต็มไปหมดเลยนะครับที่ผมชอบสุดก็คือ mod ที่เล่นเป็นหลุมศพเป็นปาร์เกอร์นะครับ ไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดอยู่นะฮะ
Morning, guys! Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
ใช่ว่าทุก mod นะครับผมจะมีแต่ด้านดีนะครับผมเพราะว่าล่าสุดนี่มีมือบอนนะครับผมทำ mod เปลี่ยนธง Pride เป็นธงอเมริกันนะครับกลายเป็นจุดประกายไฟเดือดนะครับผมให้กลุ่ม LGBT ออกมาต่อว่าผู้สร้าง mod นี้อย่างมหาศาลครับผมว่ามีแนวคิดส่งเสริมการกีดกันของกลุ่ม LGBT นั่นเองโดยหลังจากที่ mod นี้ลงเว็บได้ไม่นานนะครับผมเว็บ Nexus Mod และก็ ModDB นี่ก็ลงดาบลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าเป็นการประกาศจุดยืนที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับ Nexus Mod ถึงแม้ว่า modding นะครับผมจะเปิดพื้นที่ความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเหล่านั้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางทีมันอาจจะรุนแรงเกินไปนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ TRUTH Weekly สัปดาห์นี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าเกมต่างๆ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำข่าวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ครับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว PCFX ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ